กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป็นหวัดเกมมิ่งนะครับ เฮ้ย เป็นหวัดอีกแล้วนะ เป็นหวัดบ่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดู ฐานลับนะครับ ฐานลับที่ หลายคนยังไม่เคยรู้นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฐานลับเนี่ยมันจะเป็น อารมณ์ประมาณ ที่ตั้งกิลนะครับฐานที่มั่นกิลเรานะครับ วิธีเข้าก็ง่ายๆเลยนะครับ คือเราไม่ต้องเข้าผ่าน map อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ต้องเข้าผ่าน map ผ่านบอสโลกนะครับ วิธีเข้าให้เพื่อนๆมาที่กิลนะครับหาคำว่ากิลเนาะ ฟึบ เนี่ยแล้วก็เลื่อนนะครับ เลื่อนมาหาว่าฐานทัพ กิลของเพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับมันก็จะวาร์ปเข้ามาให้อัตโนมัติเลยนะครับ คือฐานทัพเนี่ยถ้าเรากดวาร์ปมาฐานทัพนะครับมันจะวาร์ปแบบ ทันทีทันใดเลยนะครับมันจะไม่มีแบบ cooldown effect วิธีวาร์ปนะครับ นี่ก็คือรูปร่างหน้าตาฐานทัพนะครับ เป็นไงบ้างครับ <laughs> map ก็กว้างประมาณหนึ่งนะครับ map เดียวกันกับนี่แหละ map เดียวกันกับ Q&A นั่นแหละ นะครับ เนี่ยก็จะมีต้นซากุระอะไรด้วยนะครับโอ้ มีคนขี่นกกระเรียนด้วยเซียนกระเรียน คุยกับเขาได้นะครับ แต่เขาจะตอบแบบเราแบบ เป็นระบบอัตโนมัติอะ โลกถูกทำลายนะเดี๋ยวคุยใหม่โลกถูกทำลายมนุษย์เย็นชาเกี่ยวอะไรกับข้า ข้ายังคงเฉยเมย ด้วยนิสัยของข้ายึดมั่นบุญคุณความแค้นนี่ยึดมั่นต่อไปเนี่ยปล่อยเขาแบบ ยึดมั่นในบุญคุณความแค้นเอ้าทำอะไรนะ <laughs> ปล่อยเขาทำต่อไปนะครับ มีสาวสวยด้วยนะครับมีสาวสวยอ้อๆด้วยนะครับ นี่ใครคุยกับเขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ศิษย์น้องหญิงฉูอี พี่ไปเล่นด้วยกันไหมไปครับ <laughs> ไปเลยนะครับตอบถามแบบนี้นะครับรีบไปเลยนะครับ <laughs> ศิษย์น้องเดินไปไหนอะ <laughs> เดี๋ยวพาเดินชมแมปซะหน่อยนะครับ มันเป็นแมปที่ มีเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะครับ <laughs> สำหรับใครที่แบบอยากมาเดินเล่นอยากมาสำรวจก็เข้ามาดูกันได้นะครับ ว่าประมาณนี้เลย รอบข้างก็จะมีแบบ อารมณ์ประมาณรูปปั้นนะลืมพาไปดูตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูปปั้นกันนะ มุมมองผมมันไม่เห็นนะ อ่ะช่างมันนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับก็จะเป็นแท่นนะครับแท่นสำหรับ หัวกิวนะครับหัวกิวกับรองพันธมิตรนะครับ เนี่ยนี่คือรูปร่างหน้าตาหัวกิวนะ น่ารักตะมุตะมินะครับหัวกิวเป็นโลลินะครับ นี่เลย อ่ะสำหรับน้องบางคนก็ถามไงว่าเฮ้ยพี่เกมนี้มันมีรองกิวด้วยเหรอมีนะครับ ผมทำไมไม่เห็นรองกิวเลยนะครับรองกิวเนี่ยมันแต่งตั้งยังไงมันทำยังไงนะครับ คือต้องอธิบายก่อนว่า ยศในกิลของเกมนี้อ่ะมันจะมี4ยศนะครับ4ยศหลักๆเลยนะครับ คืออันนี้ผมออกจากกิลเก่าของแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีคนเล่นนะครับ ก็เลยเข้ามากิลที่มันมีคนเล่นกิลนี้เนาะ อ่ะยศหลักๆเลยก็คือหัวกิวนะครับหัวกิวเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะครับเจ้าพันธมิตรนะครับ ยศที่2นะครับยศที่2จะเป็นคุมกฎนะครับคุมกฎจะเป็นอันนี้เลย ยศคุมกฎนะครับ จะเป็นรอง มีอำนาจระดับที่3นะครับหัวกิวนะจะมีอำนาจระดับที่1คุมกฎเนี่ยไม่สามารถเปิดบอสเปิดอะไรพวกนี้ได้นะครับ ยศที่3นะที่เรายังไม่รู้จักเลยก็คือพันธมิตรดันนะพันธมิตรดันนี่คือรองกิวนะครับ รองหัวกิวนะ แต่มันชื่อมันแปลกๆนะครับ <laughs> หลายคนก็ไม่รู้กันแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก พันธมิตรดันเนี่ยมีอำนาจรองแค่ เจ้าพันธมิตรเท่านั้นนะครับ สามารถเปิดบอสเปิดนั่นเปิดนี่ได้นะครับสามารถแบบจัดการ ยศตำแหน่งจัดการคลังจัดการอะไรพวกนี้ได้สามารถเตะชาวบ้านชาวเมืองออกจากกิลหรือรับชาวบ้านชาวเมืองเข้ามากิลได้นะครับ อ่ะยศสุดท้ายนะครับศิษย์นะครับยศศิษย์ต่ำสุดในห่วงโซ่อาหารนะครับ ทำอะไรไม่ได้ <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะครับเป็นแค่ศิษย์ในสำนักนะครับแต่ก็สามารถแบบ แลกของเอาของเข้าคลังให้เพื่อนอะไรประมาณนี้ได้อยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับใครที่ ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะสำหรับใครที่ว่างๆนะครับคิดอยากจะมาเดินเล่นสำรวจแมปนะครับ ก็เข้ามาเดินเล่นกันได้นะครับเข้ามาคุยกับสาวๆเลาะนี้ก็ได้นะครับเนี่ย สาวๆเนี่ย ไหนมีหนุ่มๆด้วยนะเนี่ย คุยกับเขาได้นะครับ <laughs> คุยกับเขาได้นะครับ ไปจริงๆแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้